ข้าดันโดนมาแสนไกลจากทะเลทรายอันอ้างว้างและแหลงแค้นนามของข้าคือบิจานนนนนน
บิแจนทัวร์ครับบิแจนทัวร์ มีใครสนใจไหมครับ
ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ปิ้งไก่หอมหอมเสียบเสียบ
พรุ่งนี้รวยค่ะพรุ่งนี้รวยซื้อหวยเจยุย
เอาละนะผู้โดยสารรถทัวร์ออกแล้วจ้า
เอาให้ตายหาละเฮ้ยกูยังไม่ลงกูมาขายปิ้งไก่กูไม่ใช่ผู้โดยสารใจไว้กินพี่ชายผมขึ้นผิดคันผมจะนั่งรถทัวร์ไปฮอกไกโดซะหน่อยปล่อยกูลงกูมาขายปิ้งไก่
อุ๊ย
และสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมด
โอ้ ย เอากูลงไป
Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพื่อใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ
เปิดประตูเอากูลงไปกูไม่ใช่ผู้โดยสารกูแค่มาขายปิ้งไก่
กราบเรียนผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้รถทัวร์เรายังไม่ออกเพราะว่ายังไม่มีอันติวีร่าซื้อตั๋วป้าน้องซื้อตั๋วเป้าซื้อตั๋วเปล่าฮะซื้อตั๋วไหมตั๋วตั๋วตั๋วราคาถูกถูก
อะไรยะ ไม่ โอ้ โอ้โห โอ้ กูแจ้ง report สถานีมึงได้ปะเนี่ยปกติเขาขายตั๋วกันแบบนี้เหรอวะ
เฮ้ยต้นไม้นายสนใจไปไหนหรือเปล่าเอาตั๋วเปล่าตั๋วราคาถูกถูกถูกมากๆเลยตั๋วน่ะเอาเปล่าเฮ้ยมีใครจะซื้อตั๋วเปล่ามามามาซื้อตั๋วหมูมามาซื้อตั๋วเฮ้ยซื้อตั๋ว
อะไรของมันนักหนาเว้ยไม่ซื้อโว้ยโอ๊ย
และใครมันจะไปกล้าซื้อคนขายบอกตั๋วตั๋วบักห้านี่แหม
เออ
คำว่าตั๋วในภาษาอีสานแปลว่าโกหก
ขายตั๋วจ้าขายตั๋วมีใครซื้อตั๋วไหมครับ
เอาบักห้าดิแม่สามก็ตั๋วจิกลิกจอกหลอกซับมากอกจักบาทวะ
นี่ยอนหมกตัวอยู่แต่ในป้อมเนี่ยมันน่าเบื่อสนใจซื้อตั๋วไปเที่ยวกับพี่หรือเปล่ามามามาฟิกเกอร์ไปขายตั๋ว
โอ้ย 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 กูแค่นั่งขี้อยู่ที่บ้านมึงจะขายตั๋วให้กูไปขี้ที่ฮอกไกโดหรือไง
สวยงาม นี่น้องสาวคนสวยสนใจบิแจนทัวร์หรือเปล่าพี่พาไปได้หมดเลยนะ
อุ๊ยจริงเหรอหนูอยากไปเที่ยวร้อยเอ็ดจังเลยพี่จ๋า
โอ้ร้อยเอ็ดทางอีสานแล้วก็ขึ้นมาเลยน้องสาวไปละหนุ่มโฟ
ว้าย กูไม่ได้ขึ้นมึงลากกูมา
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆเนี่ย
ปล่อยกูลง
โอ้
ถึงร้อยเอ็ดแล้ว
โอ้ย
ไว้
นี่ไงยิง
จ้า
โอ้โห
ดูสิเขาต้อนรับอย่างดีเลยหูต้อนรับดีเกินคนร้อยเอ็ดนี่น่ารักมากเลย
ได้ได้จ้ะ
ปัง
เหรอ
ขอประทานโทษนะคุณพี่บีแจนเมื่อกี้หนูยังไม่ได้ก้าวขาขึ้นรถเลยค่ะชายกระโปรงหนูติดท้ายรถลากกูมาฟันหน้าไถกับพื้นแทะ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 
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกสาวสวยเจ็บนิดเดียวกินพาราเดี๋ยวก็หาย
ฟันหน้าหนูหายไปสามซี่บอกกินพาราเดี๋ยวก็หายเอาไปให้พ่อ
นี่คิดรู้ว่าอยากไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวได้เลยนะ
ผมอยากไปเที่ยวร้อยเอ็ด
โอ้ยสบายมากร้อยเอ็ดนี่ใกล้ๆแป๊บเดียวสบายไปไหม
อ๋อไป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 ไม่น่าจะได้หรอกเพราะไม่มีตังค่ารถอะพี่
ก็ไปโลด ฮะ อ้าวอ้าวคิดรัวเหลี่ยมกูซะแล้วไงเฮ้ย
แดง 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 แดง
ว่าแต่ทุกครั้งที่พี่ไปร้อยเอ็ดที่โดนต้อนรับดีทุกรอบเลยนะรอบที่แล้วคลิกซี่ก็โดนกับคอเอาคืนหน่อยแล้วกันไปละโมชิโมชิฮัลโหลนี่ลาวิวนะบีแจน ว่างหรือเปล่า
อ้อว่างอยู่ว่าแต่มีธุระอะไรเหรอลาวิว
โอ้ยขอบคุณพระเจ้าดีเลยแต่ถ้าพี่แจนว่างอยู่นะช่วยมารับลาวิวหน่อยได้ไหมเรื่องสำคัญมากๆ
โอ้โหเรื่องสำคัญแบบนี้บีแจนทัวร์จัดไปเลยจ้าหนุ่มเฟอร์หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่ออ่ะมีไงลาวิว
เฮ้ย
สุดยอดมาเร็วมากเลยอ๋อเรื่องสำคัญล่ะเหรอก็คือวีร่าตีหัวมาหลอดด้วยเมื่อวานน่ะก็คือได้ยินข่าวว่ามาใครนินทาฮะนี่ไงนี่
เดี๋ยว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  ลาวิวลาวิว มึงเรียกกูมาโดนย้ำแบบนี้เพราะ
อ๋อก็จะเล่าเรื่องนี้ไงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะอ๋อเลยที่สำคัญยังมีต่ออีกนะ
หืมเดี๋ยวนะนี่มันโหออเดอร์ของผู้โดยสารนี่นะ yes ในที่สุดพอมาขับไรเดอร์แบบนี้รู้สึกดีจริงๆผู้โดยสารจ๋าบิแจนเอ้ยเดี๋ยวนะลาวิวนี่หว่า
โอ้ยพี่แจนใจร้ายยกเลิกออเดอร์กันเฉยเลย
เฮ้ยเอาเป็นว่าต้องมาช่วยหน่อยแล้วกันถ้าจะปล่อยไว้ในฐานะ carry เดี๋ยวก็ไปพูดมากในฝ่ายตรงข้ามบ่นอีกแล้ว
นี่พี่แจนพี่แจนดูเลือดเราสิ
หุบปากและกลับบ้านไปเติมเลือดซะฉันจะขายตั๋วที่นี่เฮ้ยชีวิตของฉันทำไมมันยากลำบากเหลือเกินบิแจนทัวร์มาแล้วจ้าซื้อ
เอาตัวไอ้แก้วบ่ ไม่ชอบคนตั๋ว
หยุดนะ
ตั๋วไหม
ไม่ชอบคนตั๋ว
นี่คือการปล้นตั๋ว
โอ้โห
ปล้นตั๋ว
เวลาวิวมันจะปล้นตั๋วกูแล้วเพื่อนวิ่ง
อะ เอ้าว่าไงเพื่อนดีเลยเดินกลับทางเดียวกันเอาปล่อยลาวิวพูดเหงาคนเดียวซะได้แต่ไม่เป็นไรจริงๆนะมีเรื่องเล่าอีก
โอ้กูวาร์ปดีกว่า
ฮัลโหลบิแจนทัวร์เหรอนี่ฟลอเรนติโนนะมารับหน่อยจะไปลพบุรี
โหในที่สุดลูกค้าดีๆที่ปกติกับเขาก็มาสักที
มันหมายความว่าอย่างไงว่าลูกค้าปกติ
เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะแปลว่าผมเจอมาเยอะให้ไปเลยไหม
อ๋อเดี๋ยวพี่แจนมีเรื่องที่จะบอกให้ทราบนะคือเวลาขี่มาลพบุรีเนี่ยให้ระวังลิงด้วยนะ
โย่ หนุ่มฟอ เฮ้ย ฟอเรนเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ลพบุรีลิงมันเยอะขี่มาก็ระวังลิงด้วยนะแต่ไม่ทันแล้วมึงโดนจับแน่
เย้
คุณตำรวจแจ็คผมโดนรถชนตายแจ็คผมมาแจ้งความ
แย่แล้ว สถานีตำรวจอาเวียรับทราบกำลังตามจับคนร้ายแต่เดี๋ยวนะลิงมึงตายแล้วมึงแจ้งความได้ไงเนี่ย
ฟุตเฟตฟุตเฟต
หนีความผิด
ได้กลิ่นมันมีคนชนลิงตายแถวนี้เอ้ยอยู่ใกล้ๆนี้เปล่าวะอืม
เฮ้ยเซนส์มึงจะดีไปไหนเนี่ย
เซนดีกูไม่ว่าหรอกแต่มึงได้กลิ่นคนชนลิงตายมันเป็นกลิ่นยังไงวะ
ฮัลโหลพี่แจ๊ดที่ฟอร์เรนนะ
อีกแล้วเหรอคราวนี้ไปไหนอ่ะ
มารับหน่อยแต่ระวังนะแถวนั้นต้นไม้มันเยอะ
ฮะ จัดไป อ้าวคราวก่อนชนลิงคราวนี้ก็ชนต้นไม้จบแล้วอย่างน้อยมันก็ดีกว่าลิงวะขายตั๋วครับขายตั๋ว
โอ้เอารถทัวร์กูเปิดกูก็ตามดิว่าดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
โอ้ยดอนฟิกเกอร์โย
นิดเดียวไม่เจ๋งหรอกแต่กูเอารถทัวร์เปิด
เฮ้ยวันๆเจอแต่อะไรไม่รู้ฮะคลิกซี่ระวัง
ไปเลยค่ะ เฮ้ย อุ้ย หล่อเกิน
ไม่ต้องห่วงหรอกนะคนสวยมันถือว่าเป็นการบริการของทางเรา
นี่ จ้า
มันตายแล้วเฮ้ย
เรายินดีให้บริการผู้หญิงที่น่าอ้าวตายหาแล้วเหรอ
มันโดนลิงสอยในป้อมแล้วเฮ้ย
ฮัลโหลพี่พี่แจนคะนี่คลิกซี่เองนะ
โอ้ว่าไงน้องคลิกซี่มีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า
อุ๊ยพอดีเลยค่ะพี่ช่วยมารับหนูทีได้ไหมคะว่าไงยันหล่อฮะโอ้ยแน่โอ้
ก็ไปเลยสิครับหนุ่มโฟหล่อเฟี้ยวยินดีให้บริการจ้ะอ้าวเฮ้ย
ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ กูชนวีล่า
เฮ้ย เป็นไปตามแผนพี่พี่แจนคะคราวนี้ขอเต็มตัววีร่าอีกครั้งหนึ่งนะพี่ไม่เป็นไรมันเป็นตัวร้ายจัดไปเลยค่ะพี่
เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาก็เอา บีแจนทัวร์ยินดีให้บริกา
อย่า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้
รอ้าวเฮ้ยเอาไม่เป็นไรเลยป้ายขอโทษนะย้อนมันเลยป้ายแล้ว
กูไม่เกี่ยวไอ้ดิจิตอล
แก้สถานการณ์ไปก่อนไปละ
ดิจิตอล ดิจิตอลทีมกูไม่เก่าหรอกแต่ให้รถทัวร์ไปเปิดนี่แน่ดิจิตอลกูรับแบบดิจิตอลเนี่ยฟิกเกอร์ดิจิตอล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 
แปะ
ดิจิตอลดิจิตอล
โอ้ยโอ้ยไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวนะพอลองมาคิดดูดีๆแล้วเกมนี้ไม่มีใครปกติเลยนี่หว่า
นี่พี่แจนพาไปส่งเลยสิ
เอออะไรฟอร์เรนจะไปไหนอ่ะบีแจนยินดีให้บริการเต็มที่เลย
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดพาไปร้อยเอ็ดหน่อยไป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 
Let's
เออนั่นแหละร้อยเอ็ดเอาเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลยมาไงมาโผล่ยโสธรเฉยเออ
go เอาให้เบรกแตก เบรกแตกขอโทษแล้วกัน พอแล้วต่อจากนี้จะไม่ขายตั๋วไม่รับสายจากลูกค้าแต่จะเป็นการขี่หาลูกค้าแบบแท็กซี่ไอ้หนุ่มโฟ หล่อเฟี้ยวหักหลบแบบดิจิตอลมีผมอ้าวโอ้ยชนต่อ
ดิจิตอล ดิจิตอลลุมมันเลยเนี่ยละขี่มาแล้วเอาเพื่อนลุมมันเลยเนี่ยละดิจิตอลลุมสกรรมต้นไม้ไว้เฮ้ย
เอาลงมาแล้วก็เอาวะ ไอ้เอาไว้เอาไว้เออเออเออขี่รถมาหาผู้โดยสารกูได้ลุมสกรรมต้นไม้เฉยเลยเย้เป็นไงล่ะ
ไอ้ทางไหนต่อเลยเพื่อนไหนต่อเลยนี่ดิจิตอล ดิจิตอล เนี่ยสบายใจแล้วกูตายมาก
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ฉันฝากป้อมที่เหลือให้พวกนายจัดการด้วยกูไปละ
นี่นี่พี่แจนมีเรื่องสำคัญที่จะบอกเลย
เอออะไรอีกล่ะวิวจะให้ไปไหนอีกล่ะ
อุ้ยคราวนี้ไม่โกหกแน่นอนวีล่าไงวีล่าเออ
โอวีระอ้าวเฮ้ยไม่ขึ้นมาล่ะ
วีล่าเขาบอกว่าอย่าเข้าป้อมเขานะมันอันตราย
โอ้โหมึงไม่บอกพรุ่งนี้เลยอะ
นี่ค่ะ เป็นไปตามแผน
เป็นทั้งโชเฟอร์แถมยังมาเป็นแทงรับหน้าที่รับ damage ก้อนอีกโอ้โหเขามากันแล้วเพื่อนเขามากันแล้วเอาไว้ชนต้นไม้มากเลยโอ้โหโอ้โห
นานา ยา ตำรว จตำรวจมีคนชนต้นไม้ตำรวจ
คิรัวมาแล้วจ้าฟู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 
โอ้ ย โอ้ ย ต้นไม้หลอด
ว่าไงพอรูปรอขออันติยัดไปหน่อยนะ
ฮะวีล่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 ยะจะหนีไปไหนคะลิงเหี้ยค่ะกูรอด
ไปละ
<laughs>
มาเฮ้ยมาไม่ทันอันตีใส่อากาศทีหนึ่ง
โอ้ปวดหัว <laughs> บีแจนปวดหัวแล้วเกินกูอยากลาออก
ฟลอเรนติโนมาให้ลาออกถ้าไม่มีบีแจนแล้วใครจะขี่รถชนต้นไม้ล่ะ
อะไรอีกฟอร์เรนจะใช้บริการอะไรอีกอะ
แล้วมันตีให้หน่อย
เอ้ยได้ได้ได้ในฐานะโชเฟอร์
เนี่ย มีความสุขเหลือเกินดิจิตอล
ลูกค้าครับขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมพาไปหาความมัน
เออไปไปไปเออเอาเฮ้ยเดี๋ยวโชเฟอร์
<laughs> กูไปแล้วฟอร์เรนโชคดีไว้เพื่อน
เฮ้ย โชเฟอร์
กูแค้นมึงมานานแล้ว
มาเอ้ยพากูไปหาความมันจริงด้วยและไม่ใช่มันอื่นนะคือมันมีห้าตัว
วันนี้ขอปิดกาเพียงเท่านี้แล้วเว้ยไม่รับมันแล้วลูกคงลูกค้าเนี่ยเหนื่อยจะเคลียร์เหนื่อยจะ
โอ้ยจะคุยโป้งเน่งเอ้ยไปละจ้า
ต้น เฮ้ว่าไงพระลืมหลอดต้นไม้
ยังไม่ตายอย่าขี้รัวเพี้ยวไหวเดี๋ยวใส่น้ำขี้รัวเพี้ยวไหวเดี๋ยวใส่ยะ ยังพลิ้วไหวได้อยู่พลิ้วไหวเดี๋ยวใส่น้ำ
และสุดท้ายเกมนี้ก็สามารถชนะได้แบบทุรักทุเรจัดจัด วันนี้ขอไปรับลูกค้าแล้วนะไม่ไหวเฮ้ยจอดพักเหนื่อยแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้สิก็จอดให้กูลงสักทีกูมาขายปิ้งไก่กูไม่ใช่ผู้โดยสารมากเอ้ยขึ้นรถตั้งแต่ภาคอีสานเหนือใต้กลางปันไปหมดปิ้งไก่กูเปลี่ยนมาอย่างอื่นหมดแล้วใจยับ
อ้าวมันยังไม่ได้ลงรถเหรอวะเนี่ย
ขึ้นรถตั้งแต่ไก่ยังร้อนๆจนตอนนี้ไก่กูเป็นฟอสซิลหมดแล้วเนี่ย
ผมก็เคยบอกคุณแล้วไงว่าอยากขึ้นมาขายปิ้งไก่บนรถ
โอเคได้คราวหน้ากูจะขายปิ้งไก่บนหัว
และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปบิดแจนการทัวร์นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูด้วยนะแล้วตอนนี้ช่องจ่างูใกล้ที่จะถึง สองแสน sub แล้วจ้า ช่วยๆกันกดหน่อยนะถือว่าเป็นกำลังใจเงอสุดท้ายแล้วถ้าหากคลิปนี้หรือคลิปไหนๆของผมมันมีข้อผิดพลาดประการใดมีคำหยาบมีอะไรที่ไม่เหมาะสมประการใดเนี่ยผมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับผมส่วนตอนนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะอย่าลืมดูแลรักษาตัวเองดีๆด้วยที่สารคามเดี๋ยวร้อนฝนตกร้อนฝนตกแบบเนี้ยภูมิคุ้มกันไม่ไหวแล้วจ้าไปก่อนนะครับรักทุกคนเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับบุยบุย
ปิ้งไก่มีใครสนใจปิ้งไก่เวอร์ชันฟอสซิลหรือเปล่า
เฮ้ยพี่พี่พี่เอาปิ้งไก่ฟอสซิลที่หนึ่ง
อ้าวมันยังจะมีคนเอาอีกเหรอวะเนี่ย